สวัสดีค่ะวันนี้อุ๋ยนะคะ วันนี้อุ๋ยจะมาทำเจ้านี้ค่ะเปอเรสเกีย เนาะ คือมันยาว ต้นมันเอียงหมดแล้วนะคะ ตอนแรกๆที่ปลูกคือมันก็งามมากเลย แต่ตอนนี้มันเอียงหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยเนาะเดี๋ยวอุ๋ยจะตัด แต่งแล้วก็เดี๋ยวเอาพวกก้านนะคะ ไปปักชำ ค่ะเดี๋ยวไปดูกัน ค่ะก็อย่างที่เห็นเนาะเปอเรสเกียมันยาวมาก คืออุ๋ยปลูกไว้ในกระถางเนาะ นอกบ้าน แล้วก็มันยาวมากแล้ว แล้วมันก็ตกลงมาข้างล่าง ที่เห็นเหลืองๆเนี่ย ใบมันจะเป็นมีใบแบบเหลืองๆเนี่ย ไม่ค่อยได้รดน้ำนะคะเปอเรสเกีย อุ๋ยว่าเขาชอบค่อนข้างจะชอบน้ำนะ ถ้ารดน้ำบ่อยๆเขาก็ชอบอะค่ะ เดี๋ยวอุ๋ยใช้อันนี้ตัด คือเปอเรสเกียเนี่ยหนามเขาอะมีทั้งหนามเล็กๆนะคะ คือไม่ควรให้โดนตัว นี่ มันยาวมากเลยเนาะอุ๋ยก็จะตัดเป็นอย่างนี้ค่ะ เท่านี้ค่ะ ตัดแล้วเราเอาไปปักชำได้ปกติอุ๋ยจะตัดขายเนาะ แต่รอบนี้มันไม่ค่อยสวยอะ มันงอลงพื้นละ อุ๋ยก็ ตัดแล้วก็เดี๋ยวเอาไปชำละกัน เนาะ อย่างเงี้ยเขาก็พอตัดแล้วเขาก็จะแตกออกมาหลายๆกิ่งอย่างเงี้ยนะคะ มันยาวแล้วอุ๋ยก็ตัดแล้วเดี๋ยวเราไปตัด อุ๋ยจะไปตัดเป็นอันเล็กๆอีกทีหนึ่ง อุ๋ยจะตัดให้สั้นเลยนะ เพราะว่า พอถ้าตัดไม่สั้นมันก็จะ เอ็นอีก เปอเรสเกีย ก็เป็นเหมือนกับ คือเขาก็นิยมเอาไป กราฟไม้กันนะคะ เป็นท่อน้ำเลี้ยง คือตอนที่เขาขึ้นตอนแรกๆมันงามมากเลย แต่พอมันยาวไปแล้วก็ มันก็เลยดูไม่ค่อยสวยงาม ตอนที่อุ๋ยซื้อมาอุ๋ยก็ซื้อมาเป็นก้านแบบนี้เลยนะ เขาขายเป็นกิ่งแบบนี้ค่ะ อุ๋ยก็ซื้อมาแล้วอุ๋ยก็เอามาปัก แล้วเสร็จแล้วคราวนี้คือเขาเป็นไม้ที่แบบ ปักแล้วเขาแตกไวมาก ยิ่งได้น้ำฝนนะ ช่วงนั้นที่ได้มาเป็นแบบเขาได้น้ำฝนอะ นี่เห็นราก เขาก็จะแบบแตกไวมาก แล้วอุ๋ยขายไปได้ อุ๋ยขายรู้สึกจะขายไป2ล็อตแล้วนะ อุ๋ยเก็บขายไป2ล็อตแล้ว แล้วตอนนี้ก็ไปชำไว้กับ ในตรง กระถางอื่นด้วย แต่กระถางเนี้ยจะใหญ่สุด นี่หน่อเขาออกเยอะมากเลยเนาะ เนี่ยออกมา3คือออกตลอดทั้งต้นเลย ตอนนี้คือมันได้มาเยอะมากเลยนะคะ ตอนแรกกะว่าจะเอาไว้ไปปักชำ คือตกแต่งตัดตกแต่งให้มันสวยงาม แล้วก็ให้มันไม่รกเนาะ ให้มันออกยอดตรงๆ คราวนี้มันได้มาเยอะเกินไป ก็เลยเดี๋ยวคัดไปขายแล้วกันเนาะ โอ้ คัดต้นตรงๆอย่างเงี้ยไปขายได้ แล้วก็ส่วนต้นที่มันไม่สวยเราก็เอามา ชำต่อเนาะ ก็นับ คือตั้งแต่ ซื้อเปอเรสเกียมาลงก็ได้อุ๋ยได้ขายไปแล้วเนาะสองล็อต ล็อตนี้ก็เป็นล็อตที่3เนี่ยก็คัดต้นตรงๆแบบเนี้ย ส่วนต้นที่มันแบบ งองอมีแตกเนี้ยเดี๋ยวอุ๋ยเอาไปชำต่อนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะ อุ๋ยก็แยกออกมาแล้วเนาะ อันนี้คือที่จะขายนะคะ ก็33กิ่งเนาะ ส่วนที่มันไม่สวยและที่จะเอาไปชำก็ยังเยอะอยู่ แต่ก็ เดี๋ยวก็ไว้เอาไปชำค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นที่ไม่เอาเนาะ มันหงิกหงิกงองอพอเราไปปักชำมันขึ้น แต่ว่ามันจะขึ้นแบบไม่ตรงเนาะ ส่วนอันนี้ที่ได้ก็จะไปขายนะคะ ก็อันนี้ตัดเป็นเล็กๆเล็กๆ ส่วนตรงนี้เป็นยอดเนาะ ก็จะไปปักเลย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพวกที่ไม่ใช่ยอดค่ะ แต่ก็มาตัดซอยๆ ให้มันเป็นแบบประมาณอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไปชำ เอาเลือกแต่ต้นตรงๆเนาะ เพราะว่าเคยปักต้นงอไปบางทีมันก็งอ บางทีปักต้นตรงไปมันก็ยังงอเลยเนาะ ค่ะ นี่เนาะหลังจากที่ตัดไว้สั้นๆแล้วเนาะ ก็ อีกก็จะมา กระถางว่างๆก็ พรวนดิน เพราะเวลาที่อุ๋ยมี ดินที่เปลี่ยนกระถางอุ๋ยก็จะมาใส่กระถางทิ้งเอาไว้อย่างเงี้ยนะคะ ทำให้ดินมันร่วนๆ อุ๋ยก็จะปักเลย อันนี้อุ๋ยจะปัก เอายอดมันปักก่อนนะคะ ยอดมันค่อนข้างจะปักยากนิดนึง เพราะว่ามันอ่อน พยายามปักให้ต้นเขาตรงๆค่ะ แล้วเขาจะขึ้นมาแบบตรงๆ ถ้าเราปักเอ็นมันก็จะ ขึ้นมาแบบเอ็นเนาะ มันก็จะดูแลยาก แล้วมันก็จะไม่สวย ตัวต้นมันก็จะไม่สวย ก็อย่างนั้นมันจะดูยากนิดนึงเนาะว่าอันไหนคือหัวอันไหนคือท้าย แต่นี่คือหัว ต้นยาวๆต้องลงไปลึกๆนิดนึง แล้วเวลารดน้ำช่วงแรกๆต้องค่อยๆรดค่ะ เพราะถ้ารดไปแรงๆ มันจะทำให้ต้นมันหลุดออกมา ก็ปักลงไป ค่ะนี่ก็เป็นที่เอามาปักชำนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ปักชำเปอเรสเกียในกระถาง ถ้าปักตรงๆเนี่ยเวลาเขาขึ้นมาก็จะตรงๆ อันนี้คือที่ปักเอาไว้ก่อน แล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาเนาะ ถ้าไม่ได้น้ำเขาก็จะเหลืองๆเงี้ย เขาค่อนข้างจะชอบน้ำนะคะ เปอเรสเกีย อันนี้ก็เอามาปักชำเพิ่ม ค่ะ ตอนนี้ก็ ค่ำแล้ว เย็นแล้วเนาะ ก็ถ่ายข้างนอกไม่ได้ ก็ มาถ่ายในห้อง มาถ่ายในห้องแทน ก็ แบ่ง แล้วก็ไปแบ่งที่ขายเจ้าเปอเรสเกียที่จะขายเนี่ยแบ่งไว้แล้ว แล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยก็เอาไปชำเรียบร้อยเนาะในส่วนของวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้อุ๋ยก็จะเอาไปถ่ายรูปที่จะขายอะค่ะ ไปโพสต์ในเพจ Facebook ในกลุ่มมานะคะ ก็เขาจะมีคนมาซื้อขายแคคตัสกันเนาะ ค่ะ ก็ อุ๋ยเคยเจ้าเปอเรสเกียเนี่ยเขาเอาไป เป็นตอ เอาไปทำเป็นตอนะคะ เอาไว้กราฟไม้ได้เนาะ มันจะเป็นท่อน้ำเลี้ยง คืออุ๋ยที่อุ๋ยสั่งมารอบที่สั่งมารอบแรกที่เอา มาปักชำเนี่ย ก็เพราะว่าอุ๋ยอยากเอามากราฟ เคยเห็นว่าเขาเอาไปกราฟต้นพวกขนแมวขนแกะอย่างเงี้ย แล้วมันน่ารักเนาะ เวลามันโตมันก็จะเป็นฟูๆอยู่ข้างบน อุ๋ยก็ชอบ ก็เลยเอาลองมาทำบ้าง แต่ก็ปรากฏว่ามันไม่สำเร็จเนาะ อุ๋ยกราฟไม่สำเร็จ คราวนี้เดี๋ยวจะลองกราฟดูใหม่เนาะ หลังจากที่อุ๋ยไปเรียนมาเรียบร้อยแล้ว อุ๋ยคิดว่าน่าจะกราฟได้แล้วนะคราวนี้ ก็เดี๋ยวรอชมคลิป เราชมคลิปเนาะเดี๋ยวไว้อุ๋ยทำอุ๋ยก็จะเอาคลิปมาลงให้ดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะคะการกราฟตอเปอเรสเกียเนาะ เจ้าเปอเรสเกียเนี่ยมันเป็นต้นที่ดูแลง่ายนะแต่ตอนแรกอ่ะอุ๋ยอ่ะ เอามาปักไว้ในแค่กระถางเล็กๆแล้วก็เอาไว้บนโรงเรือนแล้วเสร็จแล้วมันออกไวมากรากมันออกไวมากแล้วมันก็แตกไวมากคืองามมากอุ๋ยก็เลยเอามาลงดินข้างล่างนะคะที่เห็นกันเอามาลงกระถางข้างนอกบ้านเลยอะแล้วก็ช่วงนั้นรู้สึกจะเป็นช่วงหน้าฝน ฝนตก ทุกวันแทบทุกวันเลยฝนตกวันเว้นวันวันเว้นวัน แล้วเขาก็ยิ่งงามมากก็เลยเข้าใจว่าอ๋อโอเคเขาอะก็ทำให้อุ๋ยรู้ว่าเขาค่อนข้างที่จะชอบน้ำเนาะ ก็เลี้ยงไว้ข้างนอกบ้านได้สบายๆเลยค่ะไม่ต้องแบบดูแลอะไรเขามากเนาะแต่ว่าอย่าน้ำอย่าให้ขาดเนาะพอ ช่วงล่าสุดเนี่ย ที่หน้าฝนมันหมดไปแล้วเนาะก็มาปีนี้แล้ว เขาเริ่ม ไม่ค่อยงามอุ๋ยก็เลยมาตัดตกแต่งเขาเนาะแล้วก็ใบเหลืองอาจจะเป็นเพราะว่า เขาไม่ค่อยได้น้ำเพราะอุ๋ยก็ไม่ค่อยได้รดน้ำอย่างเงี้ยเนาะอาทิตย์หนึ่งบางทีรดสักครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยถ้ารดเขาวันเว้นวันได้อุ๋ยว่าเขาน่าจะงามกว่านี้ ค่ะก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะฝากกด Subscribe เพื่อติดตามอุ๋ยด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ